สวัสดีครับทุกคนพอดีวันเนี้ยผมจะเปลี่ยนยางนะครับทั้งยางนอกยางในเลยนะครับ มันเป็นยางล้อหลังนะครับผม แล้วทีเนี้ย ไอ้เหล็กงัดยางอันเก่านะครับ อันเนี้ย ดูนะครับ เวลางัดนะครับ ไอ้ล้อของผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันแข็งมากนะครับขอบสิบสี่ เก้าสิบทับเก้าสิบนะครับคือมันแข็ง เวลางัดแล้ว ดูสภาพมันเป็นแบบนี้เลยนะครับอันเนี้ยของเก่านะครับมัน มันไม่แข็งแรงเลยนะครับ งัดยางของผมแล้วมัน อ่อนแอนะครับคือมันอ่อนไป มันจะต้องใช้ ที่มันแข็งแรงกว่านี้นะครับผมก็เลยสั่ง ชุดใหม่มานะครับ อันนี้นะครับ ตัว เหล็กงัดยางอันนี้นะครับที่สั่งมาเนี่ย ราคาต่ออันเนี่ยมันไม่ถึงร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วมันจะแข็งแรงกว่าของเดิมหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่า สินค้าเนี่ย มันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยมันส่งมาจากต่างประเทศนะครับมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับว่าอันนี้มันเป็นเหล็กหรือเปล่านะครับ โอเคมันเป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ องศาของ ปากที่งัดนะครับ มันก็ น่าจะโอเคนะครับ เป็นเหล็กหมดนะครับโอเค เดี๋ยวมาลองงัดดูนะครับว่า มันจะสามารถใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางที่สั่งมาใหม่นะครับผม ยางชุดนี้จะเล็กกว่ายางชุดเก่านะครับยางชุดเก่านี่มันเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ มันจะ อันนี้มันจะใหญ่กว่านะครับ มันจะหายางใส่ยากนะครับมันก็เลยเปลี่ยน มาเป็นเบอร์ที่มันหายางใส่ง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ ยางชุดใหม่นะครับก็จะใช้ของ D-Stone นะครับ ไซส์สองห้าศูนย์นะครับขอบสิบสี่ ส่วนยางเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ นี่นะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นเท่ายางไซส์เดิมนะครับ อ่ะนี่นะครับ ยางไซส์เดิมจะเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับไม่โฟกัส นี่ครับ เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ อันเนี้ยยางในมันค่อนข้างหายากนะครับ ก็เลยเปลี่ยน มาเป็นเบอร์ สองห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบเก้าสิบ นะครับผม แล้วก็ยางในนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจนี่เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ชุดเนี้ยทั้งยางนอกยางในเนี่ยมันสามร้อยกว่าบาทนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนยางนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ส่วนเหล็กงัดยางนะครับก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับแข็งกว่าของเดิมเยอะเลยนะครับ ครับผมสำหรับเหล็กงัดยางนะครับอันนี้มันเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับของเดิมเนี่ยมันสิบสองนิ้ว มันไม่เหมาะกับ งัดยางที่มันแข็งๆนะครับผม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ย มันจะ หนานะครับมันเป็นทรงกลมหนาแล้วก็ มีองศาในการงัดเนี่ยทำให้ เรางัด ยางได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็แข็งแรงนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อ ตัวเหล็กงัดยางอันนี้ไว้ให้นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับราคาหลักสิบเองนะครับ แต่มันมาจากต่างประเทศนะครับมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม หรือว่าใครอยาก จะเปลี่ยนยางนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้เหมือนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ